อย่าบังอย่าบังเออดีละ
กระโดดกระโดดกระโดดฮาเลมเชคเลย
คัด เอาไอ้เหี้ย ปุ้ง คัดครับ ใครวะ ปิดอ่ะ คัด
ดูตูดดูตูดบอมดูตูดบอมดูตูดบอม อุ้ยเปียกมาก
ตอนนี้เรา
กำลัง
กำลังกลับนะฮะ
เอ้ยอะไรทำไมเมาทำไมเงาไม่มีเลยอะ
ตอนนี้เรากำลังออกจากไบเทคบางนานะ
เงาไม่มีเลยอะ
นี่คือท่าท่าหวัดดี
ครับ ไบเทคบางนาธานีนะฮะ
มีท่านี้เลย
ยานี
แล้วแกเกาสะดือทำไม
ยานี่คือใคร
ยานีแม่ฮิม ยานีแม่ฮิม
อย่างนี้แม่หิม สีวิกร
สีรัตนะ
เฟยชิว
สีโฟร์ซีซั่น
สีเบมเบลอุ๊ยอะไรเนี่ย สีทองฮาโต้ อะไรวะ สีซอยคอยฟัง ไม่มีใครอ่านเหรออะไรเด้
สีอะไร
สีเหา
เป็นคนอย่างนี้เหรอ
ค่ะ
นี่คือการทักทายแบบใหม่ที่เราได้จากการมาเมืองทองธานี
เฮ้ยนัตตี้นัตตี้ สโตกไพ่
ที่นี่ที่ไหน
สองคน
ที่นี่ที่ไหน
ที่นี่คือเหาดินแดนของเหา
น้องเหา
เฮ้ยมึน อ้าวเรากลับคันนี้เหรอ สอง
เอกมัยพญาไท
จุกเลยอ่ะ
เอาถึงกับคันหัวคันเหาเว้ย
มาดิเรียกอิงกับพิมพ์มาดิ
ฮอน
ไม่วะ
ฮอน ไม่มีเน็ตก็เล่นได้
ทำไมอ่ะไม่เข้าใจมุกอ่ะ
ฮอนไง ไม่มีเน็ตก็เล่นได้สโลแกนใหม่
ตีฮอนตีฮอน
ทำไมอ่ะตีคนทำไมอ่ะ
สโลแกนของฮอน
ตีฮอน
ไงฮอนฮอน
สโลแกนใหม่เว้ยไม่มีเน็ตก็เล่นได้
ไม่เข้าใจอ่ะเขาไม่ get อ่ะ
อี อิงแม่งชอบหยิบอะไรอย่างเงี้ยมาเล่นอะ บัตรเปื้อนโคลนก็หยิบมาเล่น
ไม่มีเน็ตก็เล่นได้
ถ่ายมาปัง ติงตองว่ะ ถ่ายมาปังไทยหัวมัน
ว่าไง
นี่คือเฮา
มาปัง พักหน่อยมาวันนี้มาทำอะไร
นี่แหละเฮา
นี่แหละฮอน
มาหาเหา
วี ที อาร์ วี ที อาร์
วี ที อาร์ วันนี้เรามาที่อิมแพคเมืองทองธานีค่ะหันซ้ายหันขวาหันขวาสามสิบห้าองศา ซึ่งวันนี้เราไม่เจออะไรเลยนอกจาก
ยี่
นอกจาก
หันสี่สิบห้าองศา นอกจากเป่ายิงฉุบกับกินอาหาร
ไม่ได้ทำอะไรเลยเจอ
สี่สิบห้าองศาหน้าไม่บานเว้ย
พวกเราเจอมากกว่านั้น เราเจอเหาเลย จบรายงาน
ไม้เหรอ
จากไม้จาก นู่นจาก มือร้อนแหละ
คนมันร้อนแรงอ่ะ
เอาถ่ายเดียวแล้วเขินนี่เนี่ย
มันมีวิข้อหนึ่งอ่ะที่มันเป็น หมีหมีเขาได้เลขสี่นะ
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
ได้เลขสี่ ได้เลข
แต่มีสิบไปแล้วอุ้ยกลางจริง
สิบเต็มสิบเต็มสิบ
ว้าว ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่
วิชาอะไร
ทุกวิชา
ยี่สิบหก
ได้รวมยี่สิบหกเขาได้ยี่สิบสามเองอ่ะ
เท่าไหร่เนี่ย
สิบแปดนู่นนู่นนู่นวิวิ
สามสามสามคนนี้เป็นไทยเต็มตอนออกมาว่า
อายุเหรอ โย่
โจ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ว้าว สวัสดีครับ เย้
มีเราดังแล้ว
สวัสดีนะ
อ๋อ วินต้าขนมปังเว้ยเฮ้ย
เข้าอะไรอ่ะ เออ ของ นี่เป็นใหญ่เลย จะเหลือวะเด็กขนาดนั้น
คนถ่ายอ่ะไม่ไปถ่ายหน้าเลยอ่ะ
เธอนั่นไง เจอเธอเธอเธอ คนถ่ายอะถ่ายหน้าเลยสิ
บอกแล้วว่า
โอ้ยเหมือนแบบ
ตอนนี้เราก็พบเฟอร์รี่แล้วนะ
หอมได้ก่อนได้ก่อนเลย
ต่อยกับใคร จำไม่ได้ ไม่รู้คนที่ชื่อสาลิน สาลิน
อย่าต่ออย่าอย่าถ่ายนะคนนี้เลยชอบ
นน